ใหญ่มากตัยใหญ่หน้าหลามอ่ะเย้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  ว่นสาร์ทุรียดโอ้ยโอ้ยโ <noise> อ้ยโอ้อะว้าโอ้โอโอ้ฮ่าฮ่า่าเอเอกลามากเอก็เออเอเรื่อไตอะไม่เป็นไรค่ะอ่ะเรื่องไม่เป็นไรค่ะอะไรไม่ใช่แล้วก็ไม่เป็นไรค่ะเจ้าเอะไม่เป็นไรค่ะอ๋โอรอะไม่ใช่ฉันเรื่องไม่เป็นไรค่ะ เตยนยาวไม่เป tamam. e ็นไหนได้ไหมชันเอามอไหวเลยน้ำโมตสะน้ำโมตัสะตรงนี้เลยค่ะพระขวโตน้ำโมตัสพระขวโตพะขาวโตน้ำโมตสะะกขวโตัมมาสัมพุตัสะสัมมาสัมมุทัสะน้ำโมตัสะน้ำโมตัสะพระขาวโตพระขวโต กิตตังกิตังกิตังอ๋อใช่ไหมแม่นางจามจุริยะแม่นางจามจุริยะเอาปากไว้ตรงนั้นแล้ววะไม่เไรค่ะไม่เป็นไร่ะทัเนเดี๋ยวนามวุศสตร์สัะมลสตานามศสตรนมวุฒศาสตร์อบาตอาวัตุอะระหะโต หาดูสัมมาสัมพุทธสสัมมาสัมพุทธสักโะโอเคค่ะเดี <ah> mean, mm ๋ยวเอาตรงไหนเอาไปตรงไหนคุณน้อค okay. yeah, ่ะโอเคค่ะมีข mm ้ามั้มีค่ะเดี๋ยวเอาไ็เ่ายวอ

ขับวิ่งมาฝันตัวฝันฝันตัวใหญ่มากเดี๋ยวมาส่งคนแค่เนี้ยอ่ะเดี๋ยวไปส่งก็ได้เดี๋ยวไปส่งเออเดี๋ยวไปส่งไม่แก่มาเดี๋ยวไปส่งไม่เอาอะไรเดี๋ยวไปส่งเขียนกลุ่มเนี้ยดีดีคนจะดีมากนะชอบคนจะมากรอตัวเนี้ยเดี๋ยวไปส่งอ่ะอ่คขับวิ่งคาปิค้า

ไม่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 เอาค่ะนั่นฉันนี่มาท่งนี่มางเไม่เอาไระคมนี่มาส่งลงลงลงทุกคนทุกคนใจดีมากเอ่อที่พาชัเอ่อที่พาชกล้าบ้้นอ่ออ่อันไม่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 เอาไม่เอาไม่เอาเออเนี่ยเี่เนี่ยเน่ยเ่ฉันลงฉันลเ่ยได้ไม่ได้ คนไทยไม่รับรอกคนไทยใจดีผู้คุ้นใจดีมากใช่ใช่แล้วก็ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้ว่าที่เสด็จเอ่อฉันไม่รู้ว่าที่ฉันไม่รู้ว่าที่เสด็จคนไทยก็ไม่รับคนไทยไม่รับความรู้เสือความรู้เสือความรู้เสือของฉันเอ้ยคขับผมครับพี่ค่ะเอ้ยเออยลุ个น个哦哟哦哟轮轮轮ทั้งหลังไง <S <S สูน้นะสุน่นะคนไทยเขาไม่รับเรอกไม่เอาสุน่นะี่แค่ไหไม่มานี่แล้วไหม